ทำเอาแฟนคลับเป็นห่วงหลังสาวลิซ่าออกมาเล่าในรายการ Woody FM ว่าเจอซาแซงมารอที่หน้าบ้านในตอนกลางคืน ทั้งบ้านที่เกาหลีและ LA จนทำให้ไม่กล้าออกจากบ้านและเริ่มกังวล โดยมีครั้งหนึ่งที่ทำให้กลัวสุดๆ คือวันที่ผู้จัดการไม่ว่างมารับ เลยออกมาเรียกรถแท็กซี่เพื่อไปซ้อมเต้นคนเดียว แล้วซาแซงได้พยายามเอาขาสอดเข้ามาตรงประตูเพื่อที่จะขึ้นรถแท็กซี่มาด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่ลิซ่าไม่เคยเจอมาก่อน เลยไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่ก็กลัวมากที่อีกฝ่ายเข้ามากระชั้นชิดตัวเกินไป
มีครั้งหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึก กลัวสุดๆก็คือ หนูเดินออกจากบ้านมาเพื่อที่จะนั่งรถแท็กซี่ไปซ้อมเต้น <laughs> ไปซ้อมเต้นเพราะว่าเหมือนวันนั้น manager มาไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบเป็น feel แบบเอ้ยมันแค่ไปซ้อมเต้นเดี๋ยว I ไปเองแล้วเดี๋ยว I กลับเองไม่ต้องห่วงอะไรเงี้ย แล้วก็ เขาพยายามจะ ขึ้นแท็กซี่มาด้วยคือแบบเอาขาสอดเข้าไป ในตรงประตูค่ะ
และจากเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอไม่กล้าอยู่คนเดียวเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย ในช่วงหนึ่งเลยต้องให้ผู้จัดการผู้หญิงมาอยู่เป็นเพื่อนเพราะมันน่ากลัวมากๆสำหรับผู้หญิงอายุ 20 ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียว
หนูต้องให้พี่ manager ที่เป็นผู้หญิงอะค่ะมาอยู่เป็นเพื่อนเลยอะ
อืม
มันน่ากลัวมากๆเลยค่ะสำหรับผู้หญิงอายุ20ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวอะ
อยู่ อืม
มัน really really yeah.
ส่วนการรับมือในตอนนี้ลิซ่าเผยว่าตนพยายามที่จะไม่อยู่คนเดียวแต่มันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนมานอนด้วยทุกคืน ก็ยังเครียดอยู่เหมือนกันว่าควรจะทำอย่างไรดี เริ่มเป็นห่วงตัวเองและกังวลมากขึ้น ตนรู้ว่าแฟนๆน่ารักมากๆ เพราะจะให้พื้นที่ส่วนตัวและจะคอยถามไถ่เป็นเรื่องปกติ แต่พอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นเลยทำให้ตนรู้สึกระแวง